สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเฉลยใบงานนะคะ เรื่องแรงโน้มถ่วงกันค่ะ อ่าหน้าตาใบงานนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเฉลยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะเขาถามว่าข้อใดเป็นตัวอย่างของแรงโน้มถ่วง แน่นอนค่ะนักเรียน แรงโน้มถ่วงจะต้องมีทิศจากอะไรลูก จากบนลงล่างลูก เพราะว่าแรงโน้มถ่วงจะดึงวัตถุที่ลอยติ้ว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 อยู่ข้างบนเนี่ยให้ตกลงมาสู่พื้น เพราะฉะนั้นจะมีทิศจากบนจากบนลงล่างเสมอนะคะโอเคไหมคะ แล้วอะไรล่ะมีทิศจากบนลงล่าง รถวิ่งมีทิศจากบนลงล่างไหม นะรถวิ่งท้องถนนเนี่ยวิ่งไปแบบนี้ใช่ไหมลูก มีรถคันไหนวิ่งแบบนี้แล้วก็ตกลงมาไหมลูก วิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วตกมาอย่างนี้ไหมมีไหม ไม่มีใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ อันแรกเนี่ยไม่ใช่แหละนะรถวิ่งเนี่ยไม่ใช่นะคะโอเคไหม เพราะอะไรอ่ะเพราะรถวิ่งไม่ได้มีทิศจากบนลงล่าง ถ้าแรงโน้มถ่วงนี่ลูกจะมีทิศจาก อ่าบนลงล่างคือดึงแรงโน้มถ่วงคือดึงให้วัตถุที่ลอยอยู่ข้างบนอ่ะหรืออะไรก็ตามที่โยนขึ้นไปข้างบนอ่ะตกลงมาข้างล่างอยู่แล้วนะคะ ก็รถวิ่งเนี่ยไม่ใช่นะลูกนะรถวิ่งมีทิศแบบนี้นะคะ ทีนี้ฝนตกลูกตกจาก อ่าก้อนเมฆนะลูกเนาะจากบนลง ล่างอ่าเราเจอแล้วนะคะ นักเรียนก็ อ่าวงคำตอบไว้นะคะ ต่อมาค่ะ พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นมีทิศแบบนี้ใช่ไหมลูก เนาะอย่างนี้อย่างเดียวเนาะเออทีนี้ดอกไม้บาน ก็ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่ได้มีทิศแบบ ลงมาจากบนลงล่างที่ลูกบานก็บานไปใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นตอบ ข้อไหนเอ่ย ตอบข้อฝนตกนั่นเองค่ะ วงกลมไว้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา อ่ะเดี๋ยวครูโยขอสลับเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะต่อมานะคะ ข้อที่สองนะคะ ใครเป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก โอ้แน่นอนเราเรียนไปแล้วนะคะเซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองนะคะ คนแรกเลยกาลิเลโอไม่รู้ว่าใครไม่เคยเรียนนะลูกเนาะเมนเดลก็ยังไม่ได้เรียนใช่ไหมคะไม่รู้มารีคูรีใครอ่ะไม่ไม่คุ้นนะคะเพราะฉะนั้นเซอร์ไอแซคนิวตันนะลูกนะเป็นคนที่ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะทันไหมเนาะ อ่ะต่อไปข้อที่สามค่ะ ค้นพบจากการสังเกต อะไร นะคะเขาบอกเขาถามเราว่าค้นพบจากการสังเกตอะไรอะนะคะเรามาดูกันข้อที่สาม เนาะ ค้นพบจากการสังเกตอะไรเราเรียนไปแล้วลูกจากอะไรเอ่ย ต้นอะไรคะ มะม่วงสุกไหม <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมลูกค้นพบอะไรแรงแรงดึงดูด แรงโน้มถ่วงของโลกจากดอกไม้บานไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค้นพบจากแอปเปิลหล่นเนี่ยแอปเปิลตกลูกต้นไม้สูงขึ้นเอาไม้เกี่ยวเลยนะคะโอเคไหม ต่อไปข้อที่สี่ค่ะการกระทำใดมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะเขาถามอีกแล้วนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกมีทิศจาก บนลงล่างดึงให้วัตถุที่อยู่ข้างบนตกลงข้างล่างเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบนี้เสมอๆที่ปั่นจักรยานเกี่ยวไหมเนี่ยปั่นไปเนี่ยไม่ใช่เลยไม่ใช่ทิศนี้เลยลูกโป่งลอยเอาลอยขึ้นไปข้างบนไม่เกี่ยวใช่ไหมคะนั่งดูทีวีก็อยู่เฉยๆใช่ไหมลูกกระโดดน้ำอ่ากระโดดปิ้วโดดขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตกลงน้ำตูม ใช่ไหมคะ อ่าเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีทิศจากบนลงล่างก็คือ กระโดดน้ำนั่นเองลูกกระโดดขึ้นไปยังไงก็ต้องตกลงน้ำอยู่ดีโอเคไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นก็มีทิศเดียวกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ต่อไปค่ะข้อใดคือทิศทางของแรงโน้มถ่วงของโลกง่ายมากเลยจากบนลงล่างลูกตอบนี่เลยนะคะอันแรกเลยอ่า กิจกรรมใดนะคะ ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกต้านเนี่ยลูกแสดงว่ามีการต่อสู้กันต่อต้านนะเข้าใจไหมถ้าแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมาทางนี้เพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่มันต้านอะไรที่มีทิศจาก ล่างขึ้นบนนะคะอันนี้คือต้านโอเคไหมคะอ่านหนังสือก็ไม่มีทิศก็ไม่ใช่นะคะนอนหลับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะคะขึ้นบันไดอ่า ขึ้นจาก ล่างขึ้นบนนะคะมีใครขึ้นบันไดจากบนลงล่างไหมลูกไม่มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้ามีทิศต้านนะคะก็ต้องตอบ ข้อสามเลยค่ะ ก็คือขึ้นบันไดนั่นเองนะคะมีทิศต้านแรงโน้มถ่วงนะลูกนะเพราะว่ามีทิศจากบนเอ้ยจากล่างขึ้นบนแต่แรงโน้มถ่วงของเรามีทิศจากบนลงล่างเสมอๆนะคะเพราะต้านก็คือมันตรงข้ามมันตรงกันข้ามกันนั่นเองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตอบข้อสามนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ข้อที่เจ็ดนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่เจ็ดกันนะคะ ข้อที่เจ็ดข้อที่แปดข้อที่เก้าแล้วก็ข้อที่สิบนะลูกนะ นะเรามาดูกันนะคะ ข้อที่เจ็ดถามว่าอะไรคะข้อที่เจ็ดถามว่า เอ่อประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงยกเว้นอะไรเอ่ยฝนตกลงมาก็ใช่นะคะทิศบนลงล่างน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมาก็มีทิศแบบนี้นะคะทำให้สิ่งของไม่ลอยไปมาเอ๊ะไม่ลอยไปมา ไม่ใช่ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงนะ ใช่ไหมลูกอ๋อทำให้สิ่งของไม่ลอยไปมาอ๋อใช่ใช่อันนี้เป็นประโยชน์จากแรงโน้มถ่วงนะคะคือถ้ามีแรงโน้มถ้ามีแรงโน้มถ่วงสิ่งของก็ไม่ลอยไปมาก็ใช่เนาะ แก้วตกแตกเป็นประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงไหมคะไม่เป็นลูกเพราะมันตกลงมาแล้วแตกเกิดความเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ประโยชน์นะอันนี้เป็นโทษนะคะแก้วตกแตกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงยกเว้นอ่ะก็คืออะไรนะคะนั้นตอบแก้วตกแตกนั่นเองนะข้อที่แปดนะคะถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงจะเกิดสิ่งใดขึ้น เกิดกลางวันกลางคืนยาวนานไหมไม่เกี่ยวนะคะ เกิดอะไรขึ้นลูกมนุษย์ลอยไปมาอ่า มนุษย์มีน้ำหนักมากขึ้นไหม ถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงมนุษย์ก็จะมีน้ำหนักเบาขึ้นเองนะคะไม่มีตอนกลางคืนอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ แต่สิ่งที่ ชัดเจนเลยคือถ้ามีแรงโน้มถ่วงดึงให้วัตถุตกลงมาลูก มนุษย์ก็จะลอยเคว้งคว้างไปมานะคะ ตอบข้อสองนั่นเองเนาะจากที่เราเรียนมานะคะ ก็จะมีอ่าสิ่งของลอยนะคะ ถ้าไม่มีมนุษย์เนี่ยอะไรก็จะลอยขึ้นไปข้างบนนะคะ ต้นไม้รถนะคะ บ้านนะคะ มนุษย์นะคะเออแม้แต่สุนัขนะคะ ก็ลอยขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างจะลอยขึ้นไปข้างบนหมดเลยนะคะ ฉะนั้นข้อที่เก้าลูกต่อมานะคะ ข้อใดคือข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงลูก ข้อจำกัดของเขาคืออะไรคะ ข้อจำกัดคืออันนี้ฝนตกไม่เกี่ยวลูกนะตกตกไม่หยุดก็แล้วแต่ฟ้าโอเคไหมคะข้อจำกัดคือมนุษย์กระโดดสูงไม่ได้ค่ะ ถ้ามนุษย์กระโดดสูง เกินไปเนี่ย มันก็ มันก็ต้องตกลงมาอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นกระโดดสูงมากไปไม่ได้นะคะสิ่งต่างๆลอยไปมาอันนี้เป็นข้อจำกัดไม่ไม่ก็ไม่เกี่ยวนะลูกเนาะเกิดเสียงดังก็ไม่เกี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยกระโดดสูงไม่ได้นะคะ ถ้ามาถ้ามีแรงโน้มถ่วงมนุษย์สามารถกระโดดสูงได้คือโดดสูงไปเลยลอยขึ้นไปเลยนะคะจนสุดใช่ไหมแต่อันนี้คือมนุษย์กระโดดสูงไม่ได้ยังไงก็ต้องตกลงมานะคะต่อไปข้อที่สิบลูกอุปกรณ์ใดทำนะทำงานด้วยหลักแรงโน้มถ่วงกรรไกรไหมลูกกรรไกรไหม หลักแรงโน้มถ่วงกรรไกรไหมคะตัดชึบเกี่ยวไหมจากบนลงล่างไหม ไม่ใช่ไหมคะไม่เกี่ยวเลยนะคะไม่ได้จากบนลงล่างแรงโน้มถ่วงมีทิศจากบนลงล่างทำอะไรเอ่ยทำงานแบบนี้นะคะไม้บรรทัดเกี่ยวไหมไม่ มาขีดเฉยๆใช่ไหมคะลิฟต์อ่าลิฟต์เป็นไงลูกขึ้นไปข้างบนแล้วก็ต้องลงมาข้างล่างใช่ไหมคะนี่ไง มีการลงมาข้างล่างแหละเห็นไหมจักรยานไม่เกี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นตอบข้อ ลิฟต์นั่นเองนะคะทุกคน นี่นะตอบลิฟต์นะคะหลักการของแรงโน้มถ่วงก็คือลงมาข้างล่างด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับสิบข้อนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะให้เรียน ไปทบทวนนะคะแล้วก็ ข้อไหนที่นักเรียนตอบยังไม่ถูกนะคะก็แก้ให้ถูกต้องนะคะสมบูรณ์นะคะแล้วก็ส่งคุยวันจันทร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ